สนับสนุนโดยไทยประกันชีวิต
สวัสดีค่ะพบกับนาทีข่าว NOW26 ส่วนอุทกวิทยาหนองคายสำนักทรัพยากรน้ำภาค 3 แจ้งเตือนประชาชนริมฝั่งแม่น้ำโขงให้ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเพราะช่วงนี้น้ำจะมีระดับสูงขึ้นตามรอบของน้ำโขงและแนวโน้มจะเพิ่มสูงขึ้นในวันพรุ่งนี้อีกประมาณ 1 เมตรเศษแต่ยังต่ำกว่าตลิ่ง 3.45 เมตรขอให้เกษตรกรที่เลี้ยงปลากระชังหมั่นตรวจสอบความแข็งแรงของกระชังปลาและสิ่งที่ผูกมัดอยู่ตามลำน้ำไม่ให้ถูกกระแสน้ำพัดผ่าไปได้ นายโดนัลด์ทรัมป์ตัวแทนพรรครีพับลิกันชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐกล่าวระหว่างการหาเสียงในรัฐโอไฮโอถึงแผนการต่อสู้กับกลุ่มหัวรุนแรงโดยเสนอให้มีการตรวจสอบคัดกรองผู้ที่อพยพเข้ามายังสหรัฐอย่างเข้มงวดรวมทั้งให้ทดสอบด้วยว่าผู้อพยพที่เข้ามาในสหรัฐมีค่านิยมเสรีนิยมแบบชาติตะวันตกและมีการยอมรับความแตกต่างทางศาสนาหรือไม่นอกจากนี้นายทรัมป์ยังมีแผนห้ามพลเมืองจากประเทศที่มีประวัติการก่อการร้ายเข้าสหรัฐด้วยแต่ไม่ได้ระบุชัดว่ามีประเทศใดบ้าง ติดตามข่าวสาระบันเทิงและวาไรตี้ได้ทางช่อง NOW26 ค่ะ